ค้นหาคุณค่าจากสิ่งที่คุณทำ ผู้หญิงสวยด้วยความคิดสำหรับตัวเองแล้วเนี่ยคิดว่าผู้หญิงต้องกล้าคิดต้องคิดให้เป็น ในฐานะที่เป็นโค้ชทางด้านศักยภาพ คิดว่าตัวเองจะนำความรู้เกี่ยวกับทางด้านการพัฒนาบุคลากรนะคะมาถ่ายทอดให้กับผู้ที่เข้าร่วมรายการ เขาจะต้องสามารถที่จะดึงศักยภาพในตัวเองออกมา แล้วก็ใช้ศักยภาพตัวเองนั้นให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ เป็นรายการที่มีทั้งสาระในเรื่องของความรู้ เป็นองค์ความรู้ต่างๆมากมาย Smart Lady Thailand ผู้หญิงสวยด้วยความคิด